สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ต้อมพามาดูแปลงนา เจ บี ตองแปดนะครับแปดสิบแปดวันแล้วนะครับก็วันนี้มืดครึ้มครับฝนตกแต่เช้าเลย เนี่ยครับดูสภาพอากาศวันนี้ก่อนเนี่ยครับ มืดตึ๊บ วันนี้น่าจะอ่อยทั้งวันนะ ก็พามาดูข้าวนะครับเป็นไงมั่งเหลืองไปไหมหรือว่ายังไงก็กำลังพอดีเลยครับ อันบนนะเขียวนิดๆอยู่นะครับก็พอดีแหละวันสองวันนี้ครับถ้าอ่าได้เกี่ยวเนาะ ก็เมื่อวานได้เกี่ยวกับเรื่องของทำคลิปไปเกี่ยวกับเรื่องของการอ่าฉีดยาฆ่าแมลงไปแล้วนะครับก็มีพี่ๆนะครับที่ได้สอบถามเกี่ยวกับเรื่องของพันธุ์ข้าวนะครับว่าอ่าฤดูกาลเนี้ยอ่าที่ว่าจะทำไปเนี่ยอ่าเราเลือกพันธุ์ยังไงนะครับเราเลือกพันธุ์เราจะลงข้าวพันธุ์ไหนดีนะครับที่ให้ผลผลิตสูงนะครับ ส่วนใหญ่นะต้อมจะบอกอ่าพี่ๆน้องๆทุกที่เลยเพราะว่ามันไม่เหมือนกันนะครับว่าโรงสีแถวบ้านอ่ะเขารับซื้อข้าวอะไรที่ให้ราคาสูง ให้ทำพันธุ์นั้นดีกว่านะครับอันนี้คือข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่สองก็คือว่า อ่าเราชอบข้าวหนักหรือข้าวเบาสภาพน้ำของเราหรือพื้นที่ของเราอ่ะมีน้ำเพียงพอหรือเปล่าถ้าเราอยากจะทำนะครับแต่น้ำอ่าน้ำมีสมมุติมีอยู่ลูกหนึ่งสระหนึ่งอย่างเงี้ยเราเราใส่ไม่ได้นานนะเราเราก็ต้องทำข้าวที่ไม่ถึงหนึ่งร้อยวันเอาแค่ว่าอ่า เอาเอาแค่ว่าพอสมควรอย่างนั้นดีกว่าเนาะก็เลือกแต่ถ้าฤดูกาลนี้ทำไปเนี่ยต้องมั่นใจเลยว่าเข้าหาฝนแล้วนะครับเข้าหาฝนก็ทำได้ทุกพันธุ์อ่าทำได้ทุกพันธุ์อยู่ที่ว่าโรงสีแถวบ้านพี่ๆน้องๆอ่ะ เขาจะรับซื้อพันธุ์ไหนราคาราคาสูงสุดนะครับเพราะว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่ห้าพันหก ไอ้ไม่ใช่หกพันห้าครับอ่าหกพันห้าสวยๆเลยนะครับบ้านต้อมตอนนี้เหลือหกพันห้าเองนะครับสวยๆเลยนะถ้าไม่สวยเลยก็เหลือหกพัน ก็ อ่าลองไปสอบถามดูเกี่ยวกับเรื่องของพันธุ์ข้าวเนี่ยแนะนำคือ คือที่จริงอ่ะมันทำได้หมดทุกสายพันธุ์เลยไม่ว่าจะเป็นข้าวร้อยวันข้าวร้อยสิบวันข้าวร้อยยี่สิบวันอันนี้มันอยู่ที่ความพึงพอใจของเราและเราชอบพันธุ์ไหนนะครับแต่ส่วนตัวของต้อมอ่ะต้อมชอบข้าวพันธุ์ที่อ่าเราทำแล้วเราทำขึ้นอ่าเราเคยทำอันไหนเราได้ดีเราทำอันนั้น นะครับและอีกหนึ่งอย่างคือข้าวที่เม็ดใหญ่ๆหน่อยยาวๆหน่อย อันนั้นก็จะได้ได้ได้ราคาดีนะครับส่วนข้าวข้าวเม็ดเล็กก็อย่างพวกเจ็ดมิลนะครับอ่าไอสามศูนย์สามเนี่ยแล้วก็ไอพวกข้าวเม็ดน้อยอ่ะอ่าอันนี้เขาก็ลงสีบางลงสีเขาไม่รับซื้อหรือเขารับซื้อแต่เขาให้ราคาต่ำแต่เราก็มาดูดูปริมาณว่าถ้าเราทำแล้วอ่ะอ่าเราได้ปริมาณเยอะไหมถ้าเราได้ปริมาณเยอะนะครับราคาสองสามร้อยก็ไม่เป็นไรเราก็ทำข้าวที่เขาให้ผลผลิตให้น้ำหนักดีดีกว่าอันนี้ต้อมก็เลือกทำแบบนั้นได้นะครับแต่ฤดูกาลหน้าที่ต้อมจะลงเนี่ยมีแปดห้านะครับที่ต้อมคิดไว้นะแปดห้าห้าสี่ห้าหนึ่ง ที่กำลังคิดไว้ว่าจะลงนะครับหรือไม่ก็อีกตัวนึงคือตองหนึ่ง อ่าตองหนึ่งยังคิดอยู่นะครับไปเห็นของเขาแล้วก็สวยนะครับเม็ดยาวเม็ดใหญ่อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูก่อนให้เกี่ยวรอบนี้ไปให้แล้วๆก่อนนะครับก็ เดี๋ยวจะมาอัปเดตบอกนะครับ คือทำได้ทั้งหมดเลยฤดูกาลนี้ลงพันธุ์ไหนก็ได้นะครับ ลงพันธุ์ไหนก็ได้ไม่จำเป็นที่จะต้อง อ่าทำตามกระแสเขาว่าข้าวนั้นเขาดีไม่ดีอะไรไง ทำตามที่ว่าเราถนัด แล้วก็อีกหนึ่งอย่างคือลงสีเปิดรับนะครับ รับซื้อข้าวพันธุ์ที่เราจะทำลงสีใกล้บ้านนะครับ แล้วอีกหนึ่งอย่างก็คือว่าการดูแลการจัดการเกี่ยวกับเรื่องของอ่าข้าวเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ ในฤดูกาลนี้ถ้าเกี่ยวจากรุ่นต้อมนะ ส่วนใหญ่จะติดเขียวเพราะว่าโดนแมลงบั่วใช่ไหมครับอ่าแต่ถ้าเป็นฤดูกาลหน้าเราปล่อยให้เหลืองเลย เราปล่อยให้เหลืองเลยเหลือสี่เม็ดสุดท้ายเงี้ยอ่าเหลือกกๆหน่อยๆเขียวติดหน่อยๆเนี่ยเราปล่อยน้ำแห้งเลย แล้วก็ประมาณเจ็ดวันก็เก็บเกี่ยวได้ห้าถึงเจ็ดวันเก็บเกี่ยวได้นะครับ ก็ฤดูกาลนี้เลื่อนกันทุกพันอยู่แล้วนะครับ เมื่อวานไปดูแปดห้านะครับอ่าแปดห้าเขาก็แปดสิบเก้าสิบวันเขาก็เพิ่งออก นะครับเออเพิ่งออกเองมันเลื่อนเยอะไม่ต้องกลัวครับร้อยยี่สิบวันอยู่แล้วแปดห้าในฤดูกาลนี้นะครับ ก็พันธุ์อื่นก็ใครเยื่อนไม่ใช่ว่าเป็นเฉพาะข้าวหนักนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ เพราะว่าเห็นพี่ๆได้สอบถามเอาพันธุ์ไหนดีนะครับ ลงได้ทั้งหมดเลยแปดห้าสี่หนึ่งห้าสี่ห้าหนึ่งนะครับ ที่ว่าหลักๆแถวบ้านต้อมเขาทำกันนะ มีแปดห้าก็ขอแปดห้าก็ขอสี่หนึ่งห้าสี่ห้าหนึ่งนะครับ แล้วก็อ่า เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าก็มีคนทำอยู่นะครับ แต่ฤดูกาลทำไปมันน่าจะหนักหน่อยอ่าน่าจะยาวนานสักหน่อยนึงนะครับ ส่วนแจสมินน่ะมีไหมยังมีอยู่บ้างนะครับ แต่เขาก็ซื้อนะเขาก็ทำกันทั้งทั้งปีเหมือนกันข้าวแจสมินอ่ะ เขาก็ซื้อแต่เขาซื้อถูกกว่ากันสามถึงสี่ร้อยไงสมมุติอ่าตอนนี้เขาได้หกพันห้าก็เหลือหกพันอย่างนั้นนะ มันมันก็จะต่ำลงมาหน่อยนึงแต่ถ้าเราเคยทำแล้วได้ดีเราก็ทำมันนั้นดีกว่านะครับอ่านี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจทางช่องต้อมดื้อ Channel ด้วยนะ ส่วนในพี่น้องๆท่านไหนสนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเร่งรากแตกกอใบเขียวใบตั้งนะครับ หรือจะเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์กึ่งเคมี หรือจะเป็นพันธุ์ข้าวนะครับ ติดต่อสอบถามในช่องทางของอ่าต้อมดื้อ Channel พิมพ์ข้อความมาถามได้เลย หรือเป็นกำลังใจให้ลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรนะครับ ในช่องทางของ YouTube นะครับอ่าหรือโทรหาเบอร์ลุงเขาก็ได้ครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก